โอ้โหเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ปวดเพื่อนเอ้ยป๊อก8ป๊อก9อย่างนี้เจ้าก็โดนดิเพื่อน สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเว็บ lsm99 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกมนะครับ เกมป๊อกเด้งนะครับบนแพลตฟอร์ม lsm99 นะครับอ่ะถ้า user ท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับ สามารถ add มาสอบถาม add มาพูดคุยกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับพอเราเข้ามาในเว็บ lsm99 แล้วเนี่ยให้ user นะครับสังเกตที่ขวามุมบนนะครับที่จะมีกีฬานะครับ casino มีเกมเกมยิงปลาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ P2P นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกมแนว P2P นะครับ ให้เรากดที่ P2P นะครับ แล้วก็มาดูที่ King Poker ตรงนี้ครับนะครับ พอ user เข้ามาเนี่ยต้องฝากเครดิตพนันในเกมก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวต้นทุนนะครับ ด้วยต้นทุน 600 บาทนะครับ พอเราเข้ามาใน King Poker แล้วเนี่ยก็จะมีมากมายหลากหลายเกมให้เราเล่นเลย เกม Pokdeng คือเกมอันที่ 3 นะครับ พอเข้ามาเรียบร้อยเนี่ยจะมี 6 ห้องนะครับ มือใหม่ระดับต้นกลางสูง supreme ระดับ King แต่ละห้องก็จะเล่นเหมือนกันนะครับ อยู่ที่เดิมพันสูงสุดกับต่ำสุดนะครับ ผมก็จะมาเล่นห้องอ่ะนะครับ เราสามารถปรับ bet ขึ้นลงได้นะครับ ผมเล่นตาละ 70 ก่อนเปิดหัว นี่เป็นไงป๊อก8โอ้โห เปิดมาก็กินเลยนะครับ หลายๆ คนคงเคยเล่นแล้วสำหรับเกมป๊อกเด้งนะครับ แต่ lsm99 เนี่ยนะครับเขาเอาเกมป๊อกเด้งเนี่ยมาเล่นในระบบออนไลน์นะครับ user สามารถเล่นได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ มานะครับ ฟึบฟึบโอ้ยป๊อก9 2เด้งคูณ2อีกแล้วนะครับ user ดวงผมมานะครับ ผมก็เคยเล่นเคยรีวิวให้ดูหลายรอบแล้วนะครับ แต่ก็อยากจะเล่นอยากจะรีวิวให้ดูอีกเผื่อ user ท่านใดสนใจเกมนะครับบนแพลตฟอร์ม lsm99 lsm99 เนี่ยมีเกมมากมายหลากหลายเกมให้เราเลือกเล่นเลย ไม่ว่าจะเป็นมินิเกม casino เกมหวย ฟุตบอล กีฬาอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับ ถ้า user ท่านใดสนใจลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ สามารถ add มาสอบถาม add มาพูดคุยกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก็ปวด เดี๋ยวก็ปวดเพื่อนเอ้ยป๊อก8ป๊อก9อย่างนี้เจ้าก็โดนดิเพื่อนนะครับ ก็เราสามารถเรียกได้3ใบขึ้นไปนะครับ3ใบขึ้นไปนะครับ เกมป๊อกเด้งก็คือเกมที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้า user ท่านใดสนใจลิงก์ด้านล่างนี่เป็นไง กำไรผมเกือบ 900 แล้วนะครับ เกือบ 900 แล้ว ทุนผม 600 บาทเองนั่งแป๊บเดียวเล่น 2-3 นาทีนะครับ ได้กำไรมา 2-300 เกือบ 400 แล้วนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ถ้า user ท่านใดนะครับ สนใจนะครับลุ้นรับโบนัสลุ้นรับเงินนะครับ 3-4 นาทีแป๊บเดียวได้เงินกินขนม 300-400 เลย ก็ฝากด้วยสำหรับเกมนะครับบนแพลตฟอร์ม lsm99 นะครับสามารถเล่นได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ฝากถอนได้ตลอด 24 ชั่วโมงอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย lsm99 เนี่ยนะครับมีระบบฝากถอนอัตโนมัติภายใน 10 นาทีด้วยนะครับ user อยากจะฝากเล่นได้เลยนะครับ เล่นได้ถอนเอาเงินออกมาใช้ได้เลย โอ้โหป๊อก9อีกแล้วไอ้9หลังนะครับ โดยไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรให้มันวุ่นวายนะครับ เฮ้ยผมมากับดวงอ่ะ เนี่ยเป็นไง ผม bet น้อย bet ที20นะครับ เราสามารถปรับ bet ขึ้นลงได้อยู่ที่ user ชอบแล้วกันนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ เล่นทีละน้อยๆก่อนนะครับ ผมแนะนำนะครับ เล่นทีละน้อยๆแล้วค่อยนะครับ เก็บสะสม เฮ้ย เอาเรียงดีไหมเพื่อน โอ้โห ดียังแต้มเท่าเดิม <laughs> ไม่ลดนะครับ ผมก็อาจจะเรียง 2 3 4 1 2 3เนี่ยมันจะคูณ3นะครับ ถ้าเรียงนะครับ เฮ้ย เลือกกันไวๆหน่อยโอ้โหเจ้า2แต้มกินกินนะครับกำไร800กว่าๆแล้วเกือบ900แล้วต้นทุนผมแค่600เองนะครับได้เกือบพันนะครับ user ได้เกือบพันนะครับไปเรื่อยๆนะครับ มา มา มาอึ๊บอึ๊บ5แต้มโหเจ้าป๊อกว่ะ มันเริ่มมาคืนละเพื่อนเจ้าเริ่มมาคืนละ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ30เด็ดทีละ30ก่อนนะครับ30ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3แต้มโหเจ้าเริ่มป๊อกแล้วว่ะเพื่อน เจ้าเริ่มป๊อก อ่ะอีกสัก 2-3 เกมยังไงผมก็ได้กำไรอยู่นะครับกำไรเกือบ200กว่าบาทนะครับกำไรเกือบ200กว่าบาทนะครับไปเรื่อยๆ user อย่างที่บอกว่าเล่นใจเย็นๆอย่าร้อนนะครับได้ไม่ควรโลภเสียไม่ควรทบนะครับแล้วก็เราก็จะเอากำไรไปเล่นแค่นั้นเองนะครับ แต้มเดียวนะครับต้องเพิ่ม กระแต้มเดียวเท่าเดิมเจ้าบอดไป โอ้โห7แต้มนะครับอ่ะก็ฝากด้วยสำหรับเกมป๊อกเด้งนะครับบนแพลตฟอร์ม lsm99 นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ